ด้วยความเคารพยิ่ง ข้าพระพุทธเจ้าขอพระบรมราชานุญาตต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทของพระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรสยามทุกพระองค์ ที่ทรงเกี่ยวข้องกับพระราชพิธีพระบรมศพในสารคดีนี้
อนึ่ง ข้าพระพุทธเจ้าไม่มีเจตนาลบหลู่หรือดูหมิ่นพระเกียรติยศแต่อย่างใด หากแต่ประสงค์จะเผยแพร่กรรมวิธี และขั้นตอนการจัดพระราชพิธีพระบรมศพ เพื่อให้ประชาชนและผู้แสวงหาความรู้ได้รับทราบอย่างถูกต้อง เป็นองค์ความรู้ที่สืบทอดสู่คนรุ่นหลัง โดยยึดมั่นในความเคารพต่อราชประเพณี และวัฒนธรรมไทยอันศักดิ์สิทธิ์
พระโกศทองใหญ่ เป็นพระโกศที่มีเกียรติยศและความสำคัญสูงสุดในราชสำนักไทย ใช้สำหรับบรรจุพระบรมศพของพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูง
องค์ประกอบของพระโกศทองใหญ่มีสองชั้น ชั้นนอกเรียกว่า พระโกศ ชั้นในเรียกว่า พระรองใน
พระโกศทำด้วยไม้แกะสลักลวดลายทรงแปดเหลี่ยม หุ้มด้วยทองคำตลอดองค์ ประดับด้วยกระจกและอัญมณี มีฝาปิดยอดทรงมงกุฎ ตกแต่งด้วยดอกไม้เพชรพุ่มเข้าบิน ดอกไม้ไหว และพู่เงิน สามารถถอดประกอบได้เป็นส่วนๆ ซึ่งทำให้สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายและเก็บรักษา
องค์ประกอบของพระโกศมีสามส่วน ส่วนที่หนึ่งฐานพระโกศเป็นฐานแปดเหลี่ยม สร้างแยกกันเป็นสองส่วน ส่วนที่สององค์พระโกศสร้างแยกกันเป็นสองส่วน เพื่อนำมาประกบกัน เมื่อประกอบกับพระรองใน ส่วนที่สามฝาพระโกศทำเป็นทรงมงกุฎในรูปทรงแปดเหลี่ยม ปลายปลีเป็นยอดแหลมสำหรับสวมดอกไม้เพชรพุ่มเข้าบิน
พระรองในเป็นภาชนะทรงกระบอก ผิวเกลี้ยง ไม่มีลวดลายประดับ มีฝาครอบ ทำด้วยโลหะเงิน หรือทองแดง ปิดด้วยทอง เป็นภาชนะสำหรับบรรจุพระบรมศพ พิธีสรงน้ำพระบรมศพ เมื่อมีการสวรรคตหรือสิ้นพระชนม์ลง ก็จะมีการพระราชพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพ ถวายเครื่องขาวทรงพระบรมศพ และถวายเครื่องบรมราชภูสิตาภรณ์อย่างเต็มที่ เครื่องทรงพระบรมศพเต็มยศพระมหากษัตริย์ หรือพระอัครมเหสี จากนั้นเจ้าพนักงานถวายพระสาง หวี แก่องค์ประธานเพื่อทรงหวีพระเกศาพระบรมศพขึ้นหนึ่งครั้ง ลงหนึ่งครั้ง และขึ้นอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นทรงหักพระสางวางที่พาน ซึ่งเจ้าพนักงานเชิญอยู่
การหักพระสางนี้เป็นปริศนาธรรมอย่างหนึ่งคือ เพื่อแสดงว่าไม่ต้องการความสวยงามใด ๆ อีกแล้ว หมดประโยชน์ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ต้องแต่งกายใด ๆ อีกแล้ว
ราชพิธีพระสุกรรมศพ เป็นกระบวนการเตรียมและดูแลพระบรมศพ เพื่อเชิญลงในพระโกศ การเตรียมการ หลังการสรงน้ำพระบรมศพหรือพระศพ เจ้าพนักงานภูษามาลา จะเชิญเครื่องพระมหาสุกกรรม มีแผ่นทองคำจำหลักลายปิดพระพักตร์หวี ธูปเทียน และพระชฎาสำหรับแต่งพระบรมศพ
เจ้าพนักงานจะถวายขี้ผึ้งแผ่จนเต็มพระพักตร์และอุดพระทวารทั้งเก้า จากนั้นเจ้าพนักงานจะอัญเชิญแผ่นทองคำจำหลักลายปิดพระพักตร์เพื่อเป็นการถวายพระเกียรติพระบรมศพ เพื่อไม่ให้เห็นพระพักตร์และทรงพระชฎาลงที่พระเศียร
ลักษณะการจัดท่า พระบรมศพจะถูกมัดให้อยู่ในท่านั่งชันเข่าแล้วพนมมือ ในมือมีกรวยดอกบัว ธูปและเทียน และมัดให้อยู่ในท่านั่งชันเข่าพนมมือ
การห่อและการมัด พระบรมศพจะถูกห่อด้วยพระกัปปาสิกะเศวตพัส หรือผ้าฝ้ายสีขาว หรือผ้าห่อเมียง ยาวหกศอกปูซ้อนเป็นหกแฉก แล้วรวบชายไว้เหนือพระเศียร แล้วเหลือเศษพระกัปปาสิกะเศวตสูตรไว้ พอผูกผ้าโยงสดับปกรณ์
การลงพระโกศเชิญพระบรมศพที่ถูกห่อเรียบร้อยแล้ว เข้าประดิษฐานในพระลองในที่เตรียมไว้ หนุนด้วยหมอนโดยรอบเพื่อกันเอียง โดยมีการเอาผ้าบังสุกุลคลุม และพระสงฆ์ทำพิธีอาราธนาเพื่อความเป็นสิริมงคล
พระบุพโพ น้ำเหลืองจากพระบรมศพ พระบุพโพจะเกิดขึ้นหลังจากอัญเชิญพระศพลงประทับยังพระโกศแล้วนำเสด็จพระโกศขึ้นตั้งบนพระแท่นแว่นฟ้า มีลักษณะเป็นเครื่องไม้ปิดทองประดับกระจกสีลดหลั่นลงมา ด้านล่างสุดของพระแท่นนี้ จะมีถ้ำพระบุพโพ หรือภาชนะเก็บน้ำเหลืองและของเสียจากพระศพ
มีลักษณะเป็นไหดินเผา มีท่อลักษณะเป็นไม้ไผ่ เจาะปล่องให้เป็นรูยาว เหมือนท่อส่งพระบุพโพ จากฐานพระโกศลงมา แล้วยารอยต่อระหว่างปากไหกับท่อ หรือปากท่อกับพระโกศด้วยขี้ผึ้ง เมื่อพระบุพโพไหลลงมาจนเต็มไห เจ้าพนักงานก็จะเปลี่ยนไหใบใหม่แทน
ส่วนประกอบ Phra Kos Thong Yai
พระโกศทองใหญ่ไม่เพียงเป็นภาชนะบรรจุพระบรมศพอันสูงส่ง หากแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งพระเกียรติยศและมรดกวัฒนธรรมไทย ที่สืบทอดจากสมัยอยุธยาจวบจนรัตนโกสินทร์ ด้วยรูปทรงแปดเหลี่ยม หุ้มทองคำ ประดับเพชรพลอย พุ่มเข้าบินและเฟื่องอุบะ สะท้อนถึงความศักดิ์สิทธิ์ตามคติพราหมณ์ฮินดู ที่ส่งดวงวิญญาณพระองค์ท่านกลับสู่สวงสวรรค์
แม้พระองค์จะเสด็จสู่สวรรคาลัย แต่เกียรติยศและตำนานของพระโกศทองใหญ่จะยังคงเรืองรองส่องแสงนำทางให้ชาติไทยสืบไป และเพื่อเป็นการรำลึกถึงความงดงามนี้ เราขอเชิญทุกท่านฟังเพลง พระโกศทองเรืองรอง บทเพลงที่แต่งขึ้นเพื่อสรรเสริญพระโกศทองใหญ่ และพระราชประเพณีไทยอันยิ่งใหญ่
พระโกศทองส่องแสงเรืองรอง บรรจุพระเดชาสู่ฟ้าสวรรค์ จากสมัยอยุธยาโบราณวัฒนา พระโกศแปดเหลี่ยมหุ้มทองคำล้ำค่า ยอดมงกุฎเทพลอยพุ่มข้าวบินเฟื่องฟ้า ประดับดอกไม้เพชรส่งวิญญาณกลับสวรรค์ โอ้พระโกศทองใหญ่เรืองรองเกียรติยศบรรจุพระบรมศพสูงส่งพระมหากษัตริย์แปดเหลี่ยมประดับเพชรรูเงินเฟื่องฟ้า ชาติไทยรำลึกพระคุณยังยืนชั่วกาลนาน
ในรัตนโกสินทร์พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ พระโกศกูดันใหญ่มณฑปยอดแหลมสูง ฐานันดรราชวงศ์ข้าราชบริพาร ถวายพระเพลิงแล้ว เก็บไว้ใช้ซ้ำนาน
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงศพนตประดิษฐานบน แท่นสูงส่งงาม
แห่ขบวนราชารถ สวดมนต์ดังก้องกังวาน รำลึกพระคุณองชาติไทยท้าวราชนิรันดร์
น้ำตาไหลอาลัยแต่ใจยังหวังดี พระโกศคือตำนานมรดกไทยท้าวรอยสวดมนต์บุญกุศลส่งดวงจิตสู่สุขาวดี เกียรติยศไม่ดับสูญ ชาติไทยจงเจริญ
โอ้ Phra Kos Thong Yai เรืองรองเกียรติยศบรรจุพระบรมศพสูงส่งพระมหากษัตริย์แปดเหลี่ยมประดับเพชรผู้เงินเฟื่องฟ้า ชาติไทยรำลึกพระคุณยังยืนชั่วกาลนาน พระโกศทอง ส่องแสง สู่สวรรค์ ชั่วนิรันดร์ พระโกศทองส่องแสงเรืองรอง บรรจุพระเดชาสู่ฟ้า สวรรค์ จากสมัยอยุธยา โบราณวัฒนา พระโกศแปดเหลี่ยม หุ้มทองคำล้ำค่า ยอดมงกุฎ
เพชรพลอยพุ่มข้าวบินเฟื่องฟ้า ประดับดอกไม้เพชรส่งวิญญาณกลับสวรรค์
โอ้พระโกศทองใหญ่เรืองรองเกียรติยศ บรรจุพระบรมศพสูงทรงพระมหากษัตริย์
แปดเหลี่ยมประดับเพชรผู้เงินเฟื่องฟ้า
ชาติไทยรำลึกพระคุณ
ยังยืนชั่วกาลนาน
ในรัตนโกสินทร์พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์
พระโกตุดันใหญ่มนดบยอดแหลมสูง
ข้านันดราชวงศ์ข้าราชบริพารถวายพระเพลิงแล้วเก็บไว้ใช้สำนาน
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงศพพระโกติรดิษสถานบนแท่นสูงทรงงาม แห่ขบวนราชรถสวดมนต์ดังก้องกังวาน รำลึกพระคุณองค์ชาติไทยเท้ารนนิรันดร์
น้ำตาไหลอาลัย แต่ใจยังหวังดี พระโกศคือตำนานมรดกไทยถาวร
สวดมนต์บุญกุศลส่งดวงจิตสู่สุขาวดี
เกียรติยศไม่ดับสูญชาติไทยจงเจริญโอ้พระโกศทองใหญ่เลื่องรองเกียรติยศ บรรจุพระบรมศพสูงทรงพระมหากษัตริย์
แปดเหลี่ยมประดับเพชรผู้เงินเฟื่องฟ้า ชาติไทยรำลึกพระคุณยังยืนชั่วกาลนาน
โอ้พระโกศทองใหญ่เรืองรองเกียรติยศ บรรจุพระบรมศพสูงส่งพระมหากษัตริย์
แปดเหลี่ยมประดับเพชรผู้เงินเฟื่องฟ้า ชาติไทยรำลึกพระคุณยั่งยืนชั่วกาลนาน พระโกศทอง ส่องแสง สู่สวรรค์ ชั่วนิรันดร